เยอะนะ
เดี๋ยววันนี้ผมมีวิทยากรพิเศษนะครับ มาสอนตีฟองนมนะครับ
ต้องเย็น
กำลังบอกเทคนิคอยู่นะครับ
เป็นฟองหนานะคะ
ตีฟองหนาเพื่อทำคาปูใช่ไหมครับเนี่ย
คาปูค่ะใช่จากตรงนี้ อ่า หงายขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ บิดมือเยอะค่ะบิดเข้ามาเยอะอ่ะไม่ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนทางนู้น หมุนไปทางนู้นค่ะ ค่ะ ล็อกให้อยู่บนนะ ร้อนจะทนไม่ได้นะ ปิดค่ะ เสียงนี่คือได้นะ แต่ตรงนี้หลุดนิดนึงไม่ได้เกี่ยวเข้าไว้
เสียงได้เลยต้องดูว่าฟองได้ไหม
แต่ฟองได้นะดูค่ะอันนี้ฟองได้เลยนะ
โอ้โห
ฟองได้เลย
ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าดูแล้วถ้าคนอื่นมันจะประมาณเนี้ย
ใช่
แต่คนนี้ขึ้นมาเยอะมากเลย
มันจะเป็นกึ่งๆระหว่าง บางก็ไม่บางหนาสุดก็ไม่หนาสุดนะเสียงต้องฟังเสียงใช่ เสียงลมเข้า
ผ่านผ่านข้าวหอมไม่ผ่าน